สวัสดีครับทุกคนมาถึง อี พี ที่ สิบสี่ แล้วนะครับ ที่เราเอาโจทย์ทางคณิตศาสตร์หรือว่า logic ที่มักถูกใช้ในการสัมภาษณ์งานหรือสอบเข้าต่างๆ มาชวนกันคิด โจทย์วันนี้จะสนุกแค่ไหนไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ โจทย์วันนี้นะครับก็เป็นโจทย์สั้นๆข้อหนึ่งนะครับ ซึ่งโจทย์ข้อนี้จากแหล่งที่ผมหามาเนี่ยครับเขาอ้างว่าเป็นโจทย์ที่ถูกใช้ในการสัมภาษณ์งานของ Facebook เลยนะครับ โดยโจทย์เนี่ยก็บอกว่าถ้าเรานะครับกำลังจะขึ้นเครื่องบินเนาะเราไปเมืองเมืองหนึ่งในอเมริกาชื่อซีแอตเทิลนะครับ โดยที่ เราเนี่ยอยากรู้นะครับว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ ดังนั้นผมก็เลยโทรไปหาเพื่อนที่อยู่ซีแอตเทิลสามคนนะครับ เพื่อสอบถามว่าฝนตกอยู่หรือเปล่านะครับ โดยที่แต่ละคนเนี่ย นะครับ เพื่อนแต่ละคนเนี่ย มีโอกาสที่จะพูดความจริงกับผมเนาะสอง ในสามนะครับสองในสามและมีโอกาสที่จะโกหกผมอยู่หนึ่งในสามนะครับ ทั้งสามคนเหมือนกันเลยนะครับ มีโอกาสที่จะพูดความจริงสองในสามหรืออาจจะแกล้งโกหกนะครับหนึ่งในสาม ดังนั้นถ้าเพื่อนผมทั้งสามคนเนี่ย พูดว่าใช่ฝนมันกำลังตกอยู่ ทั้งสามคนพูดว่าใช่ฝนกำลังตกอยู่ ดังนั้นคำถามคือความน่าจะเป็นที่ฝนกำลังตกอยู่ที่เมืองซีแอตเทิล เป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ความน่าจะเป็น ที่ฝนกำลังตกอยู่ที่เมืองซีแอตเทิล เป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อนๆสามารถ pause วิดีโอที่จุดนี้นะครับ แล้วลองคิดกันดูก่อนได้นะครับ ส่วนใครพร้อมแล้วก็มาดูวิธีที่ผมคิดได้เลยนะครับ จากโจทย์นะครับก็คือผมมีเพื่อนอยู่สามคนใช่ไหมครับ ก็คือ A นะครับ B แล้วก็ C เนาะซึ่งแต่ละคนนะครับมีโอกาสพูดความจริงสองในสามโกหกหนึ่งในสามเหมือนกันทั้งสามคนเลยนะครับ จากโจทย์ก็คือ เราอยากรู้ว่าที่ซีแอตเทิลฝนตกไหมนะครับ และทั้ง A B C ตอบว่าฝนตกถูกไหม ดังนั้นจริงๆแล้วถ้า คนใดคนหนึ่งนะครับ แค่คนเดียวพูดความจริง แค่คนเดียวพูดความจริงว่าฝนมันตก แปลว่าฝนก็น่าจะตกอยู่ที่ซีแอตเทิลแต่อีกสองคนที่อาจจะโกหกนะครับ ก็อาจจะอยู่คนละพื้นที่ แต่ว่าเพียงแค่คนใดคนหนึ่งบอกว่าฝนมันตก ก็สามารถยืนยันได้ว่าที่เมืองนั้นฝนตก ถ้าคนใดคนหนึ่งพูดความจริงนะครับ ถ้าคนใดคนหนึ่งในสามคนนี้พูดความจริง แค่เพียงหนึ่งคนนะครับ อย่างน้อยหนึ่งคนนะครับ ก็เป็นการยืนยันว่าฝนจะตก ดังนั้นใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความน่าจะเป็นเนี่ยนะครับ มันประกอบไปด้วยสามคนพูดความจริงถูกไหม บวกกับสองคนพูดความจริง บวกกับหนึ่งคนพูดความจริง บวกกับไม่มีใครพูดความจริงเลยนะครับ สิ่งที่บอกว่าฝนมันจะตกก็คือแค่นี้ นะครับ ก็คือ แค่หนึ่งคนนะครับหรือสองคนหรือสามคนที่พูดความจริงจากเพื่อนเราทั้งสามคนเนี่ยก็แปลว่าฝนมันตกละ ดังนั้นสิ่งที่บอกว่าฝนไม่ตกเนี่ยก็คือทุกคนโกหก นะครับทุกคนโกหกเหมือนกันหมดเลย ดังนั้นฝนจะไม่ตกถ้าทุกคนโกหก นะครับ ดังนั้นสิ่งที่หาได้นะครับและหาได้ง่ายกว่าก็คือถ้าทุกคนโกหกทั้งหมด จะมีความน่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้า A โกหกก็คือหนึ่งในสามถูกไหม A โกหกมีความน่าจะเป็นหนึ่งในสามแล้วถ้า B โกหกด้วยล่ะ ก็คือหนึ่งในสามคูณเข้าไปนะครับและถ้า C โกหกก็คือคูณด้วยหนึ่งในสามเหมือนกันนะครับ หนึ่งในสามคูณกันสามครั้งเป็นการบอกว่า ทั้งสามคนโกหก พร้อมๆกันนะครับหรือมันก็เข้ากับ หนึ่งในยี่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับที่ทั้งสามคนจะโกหกผมพร้อมกันเลยนะครับหนึ่งในยี่สิบเจ็ด คือโกหกพร้อมกัน นะครับดังนั้นความน่าจะเป็นที่เราต้องการหาก็คือ อย่างน้อยหนึ่งคนที่พูดความจริงมันก็จะเท่ากับหนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดนะครับจะเท่ากับยี่สิบหกส่วนยี่สิบเจ็ดนั่นเอง ยี่สิบหกส่วนยี่สิบเจ็ดคือความน่าจะเป็นที่อย่างน้อยหนึ่งคนพูดความจริงซึ่งมันเป็นตัวแทนของการบอกว่าฝนมันน่าจะตกอยู่ที่ซีแอตเทิลเพราะว่าแค่หนึ่งคนก็เพียงพอที่จะบอกว่าฝนตกแล้วนะครับที่เหลืออาจจะอยู่ในพื้นที่ที่ฝนไม่ตกก็ได้แต่เขาอยู่ในเมืองซีแอตเทิลถ้าหนึ่งคนบอกว่าตก แล้วเขาพูดความจริง ก็คือบอกว่าเมืองนี้ฝนตกแล้วดังนั้นความน่าจะเป็นที่ฝนน่าจะตกหรือความน่าจะเป็นที่อย่างน้อยหนึ่งคนพูดความจริงจะเท่ากับยี่สิบหกส่วนยี่สิบเจ็ดหรือเท่ากับ ยี่สิบหกส่วนยี่สิบเจ็ดคูณหนึ่งร้อย ซึ่งมันเท่ากับ นะครับผมขอใช้เครื่องคิดเลขเนาะ ยี่สิบหกนะครับคูณหนึ่งร้อยหารยี่สิบเจ็ดนะครับจะเท่ากับ เก้าสิบหกจุดสาม นะครับโดยประมาณ เก้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นความน่าจะเป็นที่ฝนน่าจะตก ที่เมืองซีแอตเทิลนะครับก็คือ เก้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ โจทย์วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครมีคำถามสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องชวนคิดด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ